น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าอย่างมาก และจำเป็นต่อการดำรงชีวิต คนเปลี่ยนโลกค่ำคืนนี้ จะพาท่านผู้ชมมาฟังเรื่องราวความสำคัญของน้ำและการพัฒนาในพื้นที่หนึ่งที่เป็นอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทย นั่นคืออำเภอเกาะสีชัง โดยเกาะสีชังเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำจืดและไฟฟ้า ต้องใช้ค่าใช้จ่ายจำนวนมากเพื่อการใช้ชีวิตและทำอาชีพหาเลี้ยงครอบครัว แต่ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่ทรงมีพระราชปณิธานให้มีโครงการพัฒนาเกาะสีชัง ซึ่งได้พัฒนาสาธารณูปโภค ให้ชาวเกาะสีชังได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพัฒนาเกาะสีชังให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างอาชีพให้คนในพื้นที่ เรามาติดตามเรื่องราวนี้ผ่านหนังสั้นเฉลิมพระเกียรติเรื่อง สีชัง แสงแห่งรักและศรัทธากันครับ
じゃあユミをしーちゃん島まで見送ろう。レッツゴー。
レナちゃん、送ってくれてありがとう。ユミは今、シーちゃん島へ向かう船に乗っています。楽しみ。シーちゃん島に行ってみよう。 Let's go！
แล้วตอนนี้ยูมิก็มาถึงเกาะสีชังแล้วนะคะ แล้วที่นี่ก็คือที่พักของยูมิค่ะ คืนนี้นะคะยูมิขอตัวไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
Please save water.
อ้อ
ขอโทษค่ะ เอ๊ะ なんで？
ใครปิดน้ำไม่สนิทอีกแล้วเนี่ย คุณยูมิใช่ไหมครับ ผมซีนะครับ พอดีวันนี้ทัวร์ one day trip เหลือแค่คุณคนเดียว คนอื่นเขา cancel หมดเลย ถ้าอย่างนั้นเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ สะพานที่นี่ตอนพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากๆเลยนะ ชาวบ้านเรียกว่าสะพานแห่งรัก
อันนั้นอะไรคะ คะ
บ่อเก็บน้ำเนี่ย
บ่อเก็บน้ำ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่บ่อเก็บน้ำกันค่ะ ไปกันเลย อุ้ยขอโทษค่ะ
กระรอกขาว นี่คุณโชคดีมากเลยนะ ได้เจอกระรอกขาวอะ
ไหน
นู่นไงนู่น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 เห็นไหม
อ๋อ
น่ารักเนาะโอ้ยหนู ทำไมมาตัวเดียวล่ะครับไม่พาเพื่อนมาด้วยล่ะ โอ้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  น่ารักอ่ะ น่ารักเนาะอุ้ย กระรอกขาวเป็นสัตว์ประจำเกาะนี้แถวนี้มีเยอะ ส่วนที่ดินตรงนี้ก็เป็นที่ดินของคิงในอนาคตเราจะสร้างเป็นโซล่าฟาร์มเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องไฟฟ้าที่นี่ ตอนที่ประเทศน้องสาวคิงอ่ะท่านมาที่นี่ท่านกำชับกับคนงานนะให้ช่วยกันรักษาอย่าให้ส่งผลกระทบกับกระรอกขาวแล้วยังมีต้นน้อยหน่าอีกนะ
ไม่น่ะ
อืมรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
<laughs> ต้นน้อยหน่าเป็นต้นไม้พื้นเมืองของที่นี่ เดี๋ยวเราพักหาอะไรเย็นๆดื่มก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะขอตัวแวะไปคุยงานแป๊บนึง
อ่าพี่ๆเดี๋ยวช่วยดูเส้นทางต้อนรับอะที่เราจะใช้
เฮ้ยซี ฮะ
ใครอ่ะ
อ๋อ อันนี้ยูมิ ส่วนนู่นน่ะไอโบ
สวัสดีจ้า
พี่โจพี่โทนี่ แล้วก็พี่จุก
โอเคสรุปแผนที่คุยกันมาเนี่ยโอเคยัง
เป็นไงบ้างถึงไหนแล้วไหนดูสิ
ก็น่าจะครบแล้วนะ
อือหือ
ซี
อือหือ
คิดถึงจังเลยอะที่รัก
แฟนผมแฟนผม
โอ้โห มีแฟนแบบพวกแกอะฉันยอมเป็นโสดดีกว่า
โอ้
ที่รักเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ที่ให้ช่วยเช็ค
คุณน้องๆทุกคนนะครับ
ได้ครับ
ฝากด้วย
เห็นไหมคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ นี่มาเซลฟี่ด้วยกัน เร็ว หนึ่งสองสาม
ยิ่งดูยิ่งสวยนะ หมายถึงทะเลฮะ
ยูมิเห็นด้วย สวยเนาะ สีชัง ชังแปลว่าไม่ชอบ อ๋อ น้ำก็น้อย ไฟก็ไม่มี สมชื่อที่ไม่มีใครรักจริงๆ
ทำไมถึงพูดแบบนั้นน่ะ ถ้าไม่รู้อะไรก็อย่าพูด
ยูมิขอโทษ
そんなに怒るかな。
ไม่ต้องไปส่งยูมิก็ได้ เดี๋ยวยูมิกลับเอง
นั่งคนเดียวไม่เหงาเหรอจ๊ะ
ยูมิเซอร์ไพรส์ เราเห็นยูมิโพสต์มาเที่ยวที่นี่อ่ะ เราก็เลยแอบตามขอมาแจมด้วย เป็นไง ดีไหมดีไหม ว่าแต่ยูมิรอใครอยู่ปะเนี่ย
อาริงาโต คุณยูมิใช่ไหมครับ จำสุดหล่อคนนี้ได้ใช่ไหม
จำได้
กำลังจะไปเที่ยวกันอยู่ใช่ไหมขึ้นรถเลยครับเดี๋ยวผมไปส่งไปครับไปครับ
บ่อน้ำนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
อ๋อที่เนี่ยเมื่อสี่สิบปีก่อนอะแล้งมากชาวบ้านเนี่ยต้องเดินทางไกลเพื่อที่เอาปี๊บอะมาตักน้ำรู้จักปี๊บปะเนี่ย
ปี๊บ
ปี๊บที่เขาไว้เตะเล่นไง
ไม่ใช่ นู่นปี๊บแบบนู้นนู่น
เนี่ยปี๊บแบบเนี้ยเอามาตักน้ำเพื่อที่เอาน้ำจืดเนี่ยแบกกลับบ้านแต่ทางเนี่ยก็ลำบากมากเลยนะสมัยก่อนเนี่ยน้ำจืดแต่แทบจะไม่มีใช้
ใครปิดน้ำไม่สนิทอีกแล้วเนี่ย
น้ำก็น้อยไฟก็ไม่มี
ทำไมถึงพูดแบบนั้นน่ะ
อย่างท่านผู้ว่าเมืองชลคนปัจจุบันเนี่ย ท่านก็เป็นคนเกาะสีชัง ท่านเล่าว่านะตอนเด็กๆเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ยลำบากมาก จะอาบน้ำแต่ละทีเนี่ย ต้องอาบน้ำทะเลก่อนแล้วราดตามด้วยน้ำจืดแค่ขันเดียวเองอะ ไปเย็นแล้วไปหาอะไรกินกัน
น้อยหน่า
อืมรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ของดีประจำเกาะเลย
สรุปรู้จักไหมต้นนี้น่ะ
ไม่รู้จัก
ลูกกลมไงลูกกลมมีปุ่ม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 สีเขียว
นี่ครับ มาเดี๋ยวผมช่วยยกกระเป๋าครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียดายเนาะที่ซีซ่อมท่อส่งน้ำแต่เมื่อคืนอะเลยไม่ได้มาส่งด้วยตัวเอง
มีคนบอกว่าสะพานนี้จะสวยที่สุดตอนพระอาทิตย์ขึ้น
ยูมิ ยูมิไม่ได้กลับไปกับเรือเหรอ
ก็ยังไม่รู้เรื่องคุณหมดแล้วนี่
เอาจริงๆนะ ที่ผมเข้มงวดอ่ะ ก็เพราะเกาะสีชังเคยผ่านความยากลำบากมามากมาย ผมไม่อยากให้เกาะนี้ต้องกลับไปซ้ำรอยเดิมอีก แต่โชคดีที่ในหลวงท่านเอ็นดูคนเมืองชลแล้วก็คนบนเกาะนี้ ถึงที่นี่เหมือนจะโดนปล่อยเกาะมานาน แต่สุดท้ายในหลวง ก็ไม่เคยปล่อยให้ชาวเกาะอย่างพวกเรา ต้องอยู่อย่างแห้งแล้งตลอดไป เห็นไหม สีชังไม่ได้น่าชังเหมือนชื่อสักหน่อย
ยูมิขอโทษ雲の後ろにはまだ太陽がある。
เออ <laughs> แปลว่าอะไรอ่ะ
หลังเมฆหมอกก็ยังมีดวงอาทิตย์อยู่เสมอ ก็เหมือนกับพวกคุณ หลังความยากลำบากนั้น ก็ยังมีพระราชาอยู่เสมอ เมื่อเช้าที่ท่าเรือตะโกนว่าอะไร
ไม่บอก
รักท่านค่ะเพราะว่าท่านมาบูรณะที่เกาะสีชังให้เจริญ
ท่านทำอะไรหลาย ๆ อย่างโดยที่คนอื่นไม่รู้อะค่ะ เหมือนท่านปิดทองหลังพระอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ แล้วเกาะแค่นี้น้อยๆท่านแบบไม่มาก็ได้ใช่ป่ะก็ดีใจเนาะคือเหมือนมีบุญลงมา
ถ้าท่านมาจริงๆผมก็จะไปรอเลยถึงว่าจะนานแค่ไหนผมจะจะรอเจอท่านครับ
ก็ดีใจเนาะที่แบบว่าในหลวงท่านยังแบบ เออมีโครงการนึกถึงแบบคนเกาะสีชัง
มีบุญนะได้เกิดมาเป็นคนไทยเนาะ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ไทยทิปจัดโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สำหรับคนรักยูซุตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกาะสีชังเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ในอ่าวไทยนอกชายฝั่งอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีซึ่งเคยเป็นสถานที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินถึงสามพระองค์ได้แก่รัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกและยังเป็นที่จอดพักเรือสินค้านานาชาติมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายเช่นพิพิธภัณฑ์พระจุฑาทุตราชฐานห่างจากท่าเทววงศ์ลงมาทางใต้สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้ามีสะพานอัสดางทอดยาวลงไปในทะเลมีทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลที่สมบูรณ์และมีการอนุรักษ์อย่างสม่ำเสมอเช่นกัน โครงการพัฒนาเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนับเป็นโครงการนำร่องในการดำเนินงานปรับปรุงระบบจ่ายน้ำประปาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เกาะสีชัง
เบื้องต้นเลยเนี่ยดินแดนเกาะสีชังเนี่ยเป็นดินแดนกลางทะเลอยู่แล้วเราลำบากเรื่องน้ำเรื่องไฟเราขัดสนมากเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงเพื่อนำน้ำดิบจากฝั่งศรีราชาเนี่ยมีค่ารถค่าเรือเนี่ยตันหนึ่งประมาณเกือบสามร้อย
โดยโครงการจะเริ่มต้นจากการนำน้ำประปาดิบเข้าครัวเรือนก่อนเป็นอันดับแรกเนื่องจากเป็นปัญหาเร่งด่วนจากนั้นจะมีการติดตั้งโซลาร์ฟาร์มมีน้ำมีไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพแล้วก็จะพัฒนาการท่องเที่ยวให้ชาวเกาะสีชังอยู่ดีมีสุขต่อไป
ก็ต้องขอบคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งให้โครงการดีๆกับพี่น้องชาวเกาะสีชังเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ความสุขมากขึ้นก็ต้องขอบพระคุณมากครับ
คนเกาะทุกคนมีความสุขรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่นึกถึงเกาะเล็กๆของเราซึ่งมีประชากรอยู่แค่ สองพันกว่าครัวเรือนพระองค์ท่านยังนึกถึงยังมีโครงการดีๆตามหน่วยงานที่ผลักดันมาให้เรา
โครงการพัฒนาเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนี้กำลังอยู่ในกระบวนการดำเนินงานที่จะพัฒนาให้ประชาชนในพื้นที่อยู่ดีมีสุขมากขึ้นต่อไป นับเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐส่วนกลางส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนผู้นำชุมชนและชาวบ้านแม้จะเป็นเกาะเล็กๆความเดือดร้อนนี้ที่ได้รับการแก้ไขบรรเทาทุกข์ของชาวเกาะสีชังเป็นเพียงหนึ่งในโครงการตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยที่ยิ่งใหญ่ต่อประชาชนคนไทยทั่วประเทศ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการคนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ